อีจารย์อาจารย์เอาไปข้างนอกเป็นเรื่อกันแดดใหไป่้างนี้ลูกายข้าตัดแบ่จ้าคอนซูร์เปอร์เซ็นไหมคอนซูเปอร์เซ็นไม่ม <IEL> ีดอกเบี้ยคอนเปร์้หกเดือนตอาริวงเดินไปนู่นขายยายด้วย ไองตเกียวบาย่เอาสอย่างยเอากลังกเอเดยอสิจ้าบแล้วมันเป็นงานเป็นงานเนี่ยสีดแั้นเขาะนสีนอั้สีเงินอนีสีม่วงันี้สีเขียวเปนนีสีชาอนีจังเข่าเราืน้ำเงินลองะโอเคนะเกียวพรุ่งนี้พี่ตากกลับบ้านเด้อพรุ่งนี้น่ะบอกป้าเด้อพรุ่งนี้ไปพวกอาหารจะไปแวะสูงเด้อโเกียวเลือกเล่นเลย จะบูชาอือจะเอาจะเอมไหนหนูไมไ่หนูไม่ได้สายตามีปัญาหนูไม่ต้องสยหรอกอนแรกดวได้พาได้สสารสสสลูก,กขึ้คมล้อะไ็ไวไหนคะให้ตากับวันไหนบอกป้านูกไม่ได้กินกับพรุ่ีค่ะ พรุ่งนี้ไปมุกแล้วจะไปไปส่งค่ะเพรุ่านี้จะเป็นเพรามันอึดอ่งขึ้นไปนั่นี่มองทางค่ะก็ไปจะอยู่แต่เราลองทำอไปอ่มืนในคายมีมันอนคิขายอุ้ยมือแม่ก็บนบนดาลบนการพุ่งขี้กับไี่หมายโอเคนหนเกี่ยวงาเดวพาคุณยายมาถ่าด้ันก่อนนะครับผมลูก บายบาย่วพูดนี้อพี่จไปส่งเล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงินสวยงามกว่าเนาะต้องเยอะนหน่อยเนแต่สีเทาเนก่ยดีดีว่ายัเงพอยู่ก่แก่นี่ก่อนนี่แก่แต่เทาน้องงเมาเลย โสูก็ไดเนี่ยวไนอสนไนไปใส่เบิ้งลูแห่นีกว่าตอนแรกยินได้เนี่ยบอกว่าแอันนี้ไม่เหลือสุดใส่เบิ้งไหนถ้าจอประสาทนั่อันนี้บ้งเโพค้งนี่ใช่เซมพบอกเฉพาะอันนี้ไมนี่อหรือเราเหมาะกับในเพราะอะไรเนี่ยเราเราไม่อินกับย่อเราเน้นใช้งานใช่ไหมไนดูซิซูนี้ใช่ไหมอืม อนนของคุณยายเย <ขอ S 1> คุณแม่แต่คุณแม่น่ะชอบว่าไม่ใช่อันนี้คุณแม่น่ะชอบพาด้าแต่คุณแม่บอกว่าราคามันถุยไปโอแต่แต่มันก็ต่างกันนิดเดียว